ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่จังหวัดที่อยู่ติดกับแนวชายแดน และก็ได้รับผลกระทบในหลายอำเภอคือกันนะคะ โดยทางนครพนมเพิ่นก็เร่งไปซอยเหลือครอบครัวผู้ที่ประสบภัยพายุฤดูร้อนถล่มไป 4 อำเภอ เสียหายเกือบ 200 หลังคาเรือนนะคะ ตอนนี้ก็ลงพื้นที่ไปซอยเหลือแล้วค่ะ โดยจากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนได้พัดกระหน่ำในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครพนม เมื่อช่วงตอนเย็นของวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ก็มีพื้นที่ของอำเภอเมืองนครพนม อำเภอโพนสวรรค์ อำเภอธาตุพนม และก็พื้นที่ของอำเภอท่าอุเทน ได้เกิดลูกเห็บขนาดใหญ่ตกลงโดนเติบค่ะ คุณผู้ชมคะ ประมาณสัก 1 ชั่วโมงพุ้นละค่ะ
ครับ
บ้านเรือนพี่น้องประชาชนก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะ ในขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านผู้ว่าปาดยา อุ่นเพชรวรากรนะคะ เพิ่นก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับนางธนวรรณ อุ่นเพชรวรากร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม และก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ซึ่งก็มีนายชินวัฒน์ ทองปรีชา นายอำเภอท่าอุเทน ก็มีการรายงานข้อมูลความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ก็ได้มีการมอบถุงยังชีพ สิ่งของซอยเหลือในเบื้องต้น แก่ครอบครัวที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งท่านผู้ว่าเองค่ะ เพิ่นก็บอกว่าพายุฝนก็ได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งก็มี 109 ครัวเรือนได้รับผลกระทบในอำเภอท่าอุเทน และก็อีก 50 ครัวเรือนในอำเภอเมืองนครพนม อำเภอโพนสวรรค์ 2 ครัวเรือน 1 ศาลาอเนกประสงค์ และก็อำเภอธาตุพนม 17 ครัวเรือนนั่นเอง ในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายเพิ่มเติม ฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนให้ติดตามเรื่องของการพยากรณ์อากาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด เตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง และก็ลมกรรโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะคะ แต่จังใดก็ตามค่ะ เรื่องของมูลค่าความเสียหายในพื้นที่เบื้องต้นก็นับหลายเป็นแสนหลายบาทอยู่ค่ะ ในขณะเดียวกันก็อยู่ระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ไปสำรวจเพิ่มเติมนะคะ และก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่พอที่จะมีกำลังนะคะ ก็ลงไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายอย่างเร่งด่วนนะคะ